โรคไตเป็นหนึ่งในโรคที่พบมากในประชากรทั่วโลก และมีแนวโน้มสูงขึ้นมากทุกปี ซึ่งหากอาการทรุดหนัก กำเริบ จนถึงขั้นเป็นไตวายเรื้อรัง มีความจำเป็นที่ต้องรักษาด้วยการฟอกไต ซึ่งสร้างความลำบากใจให้แก่ผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย ระยะเวลาในการรักษา รวมไปถึงสุขภาพโดยรวมของผู้ป่วยด้วยค่ะ ไตคืออวัยวะรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่วเหลือง แต่มีขนาดใหญ่กว่า ทำหน้าที่ขับของเสียต่างๆที่อยู่ในร่างกายออกทางปัสสาวะ ทำให้เลือดและร่างกายของเราสะอาด หากไตของเรามีความผิดปกติหรือไม่สามารถทำงานได้ ของเสียจะค้างอยู่ในเลือดและในร่างกาย หากสะสมไปเรื่อยๆ จะเป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ การดูแลไตเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโรคไตวายเรื้อรังสามารถเป็นได้ทุกเพศ ทุกวัย และถ้าหากเป็นโรคไตวายเรื้อรังแล้ว จะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไร จะมีวิธีการรักษาอย่างไร และวันนี้รายการ Say Hi สายสุขภาพ จะพาไปฟังคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคไต ลองไปฟังคำแนะนำจากแพทย์กันนะคะ
ไตวายเรื้อรังความหมายมันก็คือการเป็นโรคที่มีภาวะการทำงานไตบกพร่องนะครับคำว่าไตวายเนี่ยแต่ว่าเราเติมคำว่าเรื้อรังเข้าไปก็หมายความว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมานานแล้วในทางการแพทย์เราจะถือว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยก็คือการที่การทำงานไตลดลงยาวนานเกินกว่าสามเดือนขึ้นไปที่เราใช้เวลาสามเดือนก็เพราะว่าถ้าสั้นกว่าสามเดือนเนี่ยยังมีโอกาสที่ไตมันจะฟื้นขึ้นมาได้แต่ถ้าเกินสามเดือนไปแล้วเนี่ยไตโอกาสที่มันจะฟื้นกลับเข้ามาเนี่ยก็จะมาน้อยมากแล้วที่จะเป็นสาเหตุหลักเหมือนเหมือนกันทั่วโลกเลยก็คือว่าประมาณกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเกิดจากโรคสำคัญสองตัวก็คือเบาหวานกับความดัน นะฮะส่วนที่เหลือนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นโรคอื่นๆตามมาที่เจอได้แล้วแต่ภูมิภาคเรื่องยาอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญที่เราใช้กันบ่อยไม่ว่าจะเป็นยาแผนปัจจุบันที่รักษาโรคนะฮะพวกยาปฏิชีวนะบางตัวยาแก้ปวดซึ่งเป็นตัวที่เจอบ่อยๆในในบ้านเราที่ใช้กันอยู่ แล้วก็สุดท้ายก็โรคที่เจอไม่บ่อยแต่ว่าสำคัญไตที่เกิดจากกรรมพันธุ์ซึ่งเรียกว่าโรคถุงน้ำในไตซึ่งโรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์จริงๆเนี่ยไตวายเรื้อรังอาการมันเป็นมาเจอเอาก็ตอนอายุตอนที่อาการมันเป็นมากแล้วนะครับต้องเท้าความไปนิดหนึ่งว่าไตวายเรื้อรังเนี่ยมันจะมีการแบ่งระยะของมันเป็นห้าขั้นตอนของมันนะฮะก็คือ ระยะที่หนึ่งถึงห้าระยะที่หนึ่งเนี่ยก็คือการทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพขึ้นไป ถ้าระยะที่สองก็คือการทำงานไตอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ ระยะที่สามก็คือการทำงานไต สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะที่สี่ก็คือ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะสุดท้ายก็คือระยะที่ห้าก็คือการทำงานไตน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางคนจะบวกเข้าไปอีกก็คือว่าถ้าถึงขนาดต้องล้างไตเนี่ยคือการทำงานไตน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้ามันเริ่มมีไตวายระยะต้นๆระยะหนึ่งระยะสองการทำงานไตอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อัพขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอาการอะไร ก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราคนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้ว่ามีไตวาย นอกจากจะไปตรวจเลือดตรวจร่างกายพวกนั้นถึงจะทราบนะครับ แต่ถ้าเข้าไปสู่ระยะท้ายๆระยะที่สามระยะที่สี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอที่จะบ่งบอกว่าเป็นอาการเรื่องของไตก็คือบวมนะครับ อาการบวมซึ่งจะบวมเรื่องของบวมที่ขาก่อน แล้วก็จะเริ่มบวมหน้าบวมตาบวมตัวขึ้นมา อันที่สองก็คือพวกความดันสูง ซึ่งความสูงนี่ก็เป็นได้ทั้งต้นเหตุสาเหตุที่ทำให้เกิดไตวาย แล้วก็เป็นได้ทั้งผลที่เกิดจากไตวายก็ได้ อันที่สามที่จะเจอได้ก็คือลักษณะของผิวพรรณจะเปลี่ยน คนธรรมดาผิวพรรณจะมีความชุ่มชื้น ผิวจะดู นุ่มนวล แต่ถ้าคนไข้โรคไตเนี่ยผิวจะแห้ง เนื่องจากว่าของเสียเนี่ยมันจะขับออกมาทางไตทางผิวหนังบ้าง ทำให้ ผิวมันแห้ง จะเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียน ทานได้น้อยลง ลักษณะพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะที่บอกว่าเป็นเรื่องของคนไข้โรคโรคไตวาย แต่ไม่ได้หมายความว่าการมีอาการแต่ละอย่างเนี่ยจะหมายถึงเป็นโรคไตนะฮะ มันจะเป็นอาการรวมๆกัน เวลาไปหาหมอเนี่ยหน้าที่หมอก็คือว่าจะต้องตรวจหาก่อนว่าไตวายไตของไอ้ภาวะไตวายเนี่ยมันวายมานานหรือยัง มันมีส่วนที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ไหมนะครับ แล้วก็ต้นเหตุเนี่ยมันเป็นจากอะไร หลังจากนั้นเราหน้าที่ของต่อไปที่หมอจะพยายามทำก็คือว่า ชะลอไม่ให้ไตเนี่ยมันเสื่อมลงเร็วเกินกว่า ที่ควรจะเป็น คือปกติเนี่ยไตของคนเนี่ยมันจะเสื่อมอยู่แล้วตามอายุ แต่คนไข้ที่เป็นไตวายแล้วไม่ได้รับการดูแลที่ดีเนี่ยบางครั้งมันเสื่อมเร็วขึ้น แทนที่มันจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันจะอาจจะกลายเป็น สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหน้าที่ของหมอก็คือจะพยายามจะ ปรับปรุงหาทางเพื่อควบคุมไม่ให้ไตเนี่ยมันเสื่อมเร็วกว่ากำหนด ไม่ให้จะไม่ให้ถึงขั้นที่ว่าจะต้องมาล้างไตก่อนเวลาสมควร จริงๆการล้างไตเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่คนอื่นคนทั่วไปเข้าใจนะครับ การล้างไตมันเป็นการรักษาจุดสุดท้ายของไข้โรคไตวายเรื้อรังก็ตามที แต่มันก็ ทำให้คนไข้ไต วายเนี่ยมีชีวิตยืนยาวต่อไปยาวได้ยาวขึ้น เอ่อเราจะทำเมื่อ คนไข้เข้าไปถึงระยะสุดท้ายของของโรคนะครับ ก็คือการทำงานไตเนี่ยน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นในคนไข้ก็คือ คนไข้จะบวม คนไข้จะปัสสาวะน้อย คนไข้จะมีอาการเหนื่อยทานอะไรไม่ได้ ของเสียขึ้นไปสูงมากๆ ถ้าคนไข้ที่มาถึง การไตวายระยะที่ห้าแล้ว และไม่ได้รับการล้างไต ส่วนใหญ่อายุก็อยู่ได้ประมาณอีกภายในไม่ถึงปีก็จบนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากมีเทคโนโลยีเรื่องของการล้างไต การปลูกถ่ายไตมากขึ้นก็สามารถสามารถยืดยาวชีวิตตรงนี้ออกไปได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่คิด การล้างไตไม่ว่าจะเป็นทางล้างทางเส้นเลือดนะครับฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือวิธีการล้างทางหน้าท้อง เอ่อเราพบจากการให้การรักษาเป็นเวลายาวนานเนี่ยเราพบว่าตามสถิติคือคนไข้ที่ทำการล้างไตเนี่ยอายุจะเฉลี่ยเนี่ยจะยืนยาวมากขึ้น อยู่ต่อไปได้ ถ้าล้างไตเนี่ยอย่างน้อยก็ ห้าถึงสิบ ปี แต่นี้ขึ้นอยู่กับสภาพก่อนล้างไตแล้วขึ้นอยู่อายุ ถ้าอายุน้อยๆหรือว่าล้างไตตอนที่มันไม่บอบช้ำมาก ร่างกายไม่ทรุดโทรมมาก ก็สามารถยืนยาวไปได้ ห้าถึงสิบ ปี เรามีคนไข้หลายคนที่ล้างไตอยู่เนี่ยอายุการล้างไตล้างมาเป็นสิบปีแล้วก็มีนะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าคนไข้อายุน้อยๆเราก็ยังมีความหวังต่อว่าถ้าล้างไปแล้วถึงระยะหนึ่งนะก็ ถ้ามีจังหวะโชคดีก็สามารถทำการปลูกถ่ายเปลี่ยนไตได้นะถ้ายิ่งเปลี่ยนไตได้การเราคนไข้ก็จะมีอายุยืนยาวต่อไปได้อีก สิบถึงยี่สิบ ปีด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น คนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะฮะถ้าถึงแม้คุณจะลงไปถึงขั้นระยะที่ห้าที่จะเป็นต้องล้างไตแล้ว ก็หมายความว่าชีวิตจะจบลงตรงนั้น เราถ้าคุณได้รับการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมพอคุณยังสามารถยืนยาวต่อได้อีก สิบ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เข้าถึงขั้นต้องล้างไตแล้วอย่าเสียกำลังใจนะครับ การล้างไตไม่ใช่จุดจบของชีวิตนะครับแล้วไม่ต้องไม่ได้สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไปนะครับ
การใส่ใจดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญมากสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรัง ทั้งการดูแลด้านร่างกาย จิตใจ การทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงการเลือกรับประทานอาหารก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆจากนักโภชนาการ ในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังค่ะ ลองไปฟังกันนะคะ
ค่ะก็ในส่วนของด้านโภชนาการนะคะกับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังนะคะคราวนี้อาหารที่คนไข้ควรทานก็คือจะเป็นในเรื่องของหลักห้าหมู่ง่ายๆเลยนะคะอ่าหมู่ที่หนึ่งนะคะจะเป็นในเรื่องของหมู่เนื้อสัตว์นะคะหมู่เนื้อสัตว์เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่สำคัญเรื่องที่ว่าคนไข้โรคไตจะต้องจำกัดในเรื่องของโปรตีนเป็นอย่างมากนะคะก่อนฟอกไตนะคะก็จะมีเรื่องการคำนวณโปรตีนก็คือว่าการให้โปรตีนเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดแปด นะคะกรัมต่อคนไข้น้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัมนะคะก็คือเราก็คำนวณง่ายๆคือว่าให้คนไข้ในบริโภคเนี่ยในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยได้มื้อละสามช้อนโต๊ะนะคะต่อมื้อนะคะแล้วก็ในส่วนของโปรตีนเนี่ยที่เราควรเลือกรับประทานเนี่ยก็คือจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดไขมันเช่นเป็นเนื้อไก่เป็นส่วนอกไก่นะคะค่ะเนื้อสัตว์ต่อมาที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะก็คือเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูงมากๆเช่นพวกขาหมูอย่างเงี้ยนะคะซี่โครงแล้วก็เนื้อสัตว์อาหารแปรรูปต่างๆพวกผลิตภัณฑ์ไส้กรอกแฮมเบคอนต่างๆพวกนี้นะคะอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยเราควรที่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะอันนี้ ถัดต่อมาในส่วนของหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการให้พลังงานนะคะโดยส่วนมากเนี่ยเราจะเป็น ให้ในเรื่องของแป้งปลอดโปรตีนนะคะ มือแป้งปลอดโปรตีนเนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินมา เช่นในส่วนของวุ้นเส้นนะคะ เส้นไฮ้นะคะ เส้นสาคูต่างๆพวกนี้ แล้วก็ถัดต่อมาในส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยก็คือจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ เส้นที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยคือเป็นพวกเส้นบะหมี่เหลืองนะคะ เพราะพวกนี้ทำจากพวกไข่นะคะ อันนี้หรือว่าเป็นพวกเส้นหมี่ซั่วนะคะ เส้นหมูซั่ว เส้นที่มันเป็นสีเหลืองๆนี้ที่มันมีส่วนผสมของไข่ หรือว่าเป็นเป็นในเรื่องของกรรมวิธีเรื่องของการ มีโซเดียมสูงนะคะ เช่นพวกสปาเกตตี้ เส้นมักกะโรนีต่างๆ พวกนี้นะคะ ในส่วนของหมู่ไขมันนะคะ ไขมันที่ควรบริโภคเนี่ยก็จะเป็นในพวกไขมันที่มีประโยชน์นะคะ เช่นพวกน้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันมะกอก หรือว่าน้ำมันข้าวโพดนะคะ พวกนี้ แล้วก็ไขมันที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยก็จะเป็นพวกไขมันที่มีไขมันสูงมากๆ เช่นพวกน้ำมันหมูนะคะ หรือน้ำมันมะพร้าวพวกนี้นะคะ ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะว่าพวกนี้เสี่ยงในเรื่องของภาวะในเรื่องของไขมันอุดตันในหลอดเลือดด้วยนะคะ ในส่วนของผักเนี่ยก็โดยส่วนมากเนี่ยคนไข้ของโรคไตเนี่ยจะต้องจำกัดในเรื่องของโพแทสเซียม ก็ส่วนมากเราจะหลีกเลี่ยงพวกผักที่มีสีเหลืองสีส้ม เช่น ฟักทองนะคะ แครอทนะคะบรอกโคลี ผักบุ้งนะคะ พวกนี้ก็คือจะหลีกเลี่ยง ส่วนผักที่ว่าสีขาวๆพวกนี้เราสามารถทานได้เพราะว่ามีมีโพแทสเซียมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เช่นผักกาดขาวนะคะ บวบนะคะ ฟักเขียว หรือเป็นพวกถั่วงอก ถั่วลันเตาต่างๆ พวกนี้สามารถบริโภคได้นะคะ ถัดต่อมาในส่วนของหมู่ที่ห้าคือในเรื่องของผลไม้นะคะ ผลไม้ก็เหมือนกันก็คือจะ ต้องควบคุมในเรื่องของโพแทสเซียม ก็มีอยู่ในพวกผลไม้ที่เป็นสีเหลืองสีส้มทั้งหลายแหล่นะคะ ที่มีมากสุดคือจะเป็นในเรื่องของกล้วยนะคะ หรือว่าเช่นอื่น เช่นมะละกอ แคนตาลูปต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของผลไม้แช่อิ่มหรือว่าอบแห้งพวกนี้ เพราะพวกนี้ก็คือกรรมวิธีเนี่ยคือเมื่อ มันดึงน้ำออกแล้วเนี่ยทำให้อบแห้งยิ่งมีโพแทสเซียมสูงมากขึ้นนะคะ ผลไม้ที่เราควรเลือกรับประทานนะคะ เช่นเป็นแก้วมังกร ชมพู่ ส้มโอ แอปเปิลนะคะ หรือเป็นแตงโม พวกนี้ผลไม้ก็คือยังมีความจำเป็น เพราะว่าช่วยในเรื่องของคนไข้ไม่ท้องผูกนะคะ เพิ่มในเรื่องของไฟเบอร์ต่างๆ ให้คนไข้ด้วยเหมือนกันนะคะ
การดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ทั้งการเลือกรับประทานอาหาร การพักผ่อนอย่างเพียงพอ และการทำงานในแต่ละวัน โดยใช้ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่ประมาท หรือละเลยต่อโรคภัยต่างๆ เพราะไม่ว่าเราจะแข็งแรงขนาดไหน เราก็มีโอกาสป่วยได้เช่นกันค่ะ ทางที่ดีเราควรหมั่นตรวจสุขภาพ ปรึกษาแพทย์บ่อยๆ เพราะยิ่งถ้ารู้เร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถรักษาโรคได้ทันเวลานะคะ และหากท่านใดสงสัยหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ทางนี้ ทางนี้ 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 แล้วก็ทางนี้ด้วยนะคะ และก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะคะ และช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเอง โดยการใส่แมส ล้างมือ เว้นระยะห่าง เพื่อตัวของท่านเองและคนรอบข้างนะคะ วันนี้รายการ Say Hi สายสุขภาพ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย